ครับผมสวัสดีครับ FC และ พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมนะครับช่อง กอรุ่งเรืองนะครับ วันนี้นะครับ พามาชมนะครับรถแมคโคร ตักหินสวยๆใส่รถดัม นะครับ ตามมาชมกันเลยครับ รถแบคโฮเป็น120นะครับ Mitsubishi ก็ดูแล้วก็ ยังแจ๋วครับ แรงครับไม่มีโหลดครับ หินสวยมากครับ นี่ครับ รถทางวาริชครับสอสุทธิอาจ มาเอาหินจากอำเภอวานรนิวาสครับ ไปลงที่อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร สวยๆครับ โชเฟอร์ก็รับโทรศัพท์ครับ ช่วงนี้หินสวยๆครับ รถดำก็โทรหาครับ เถ้าแก่แมคโครครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า ฝนจะตกไหมแมคโครจะทำงานไหม ครับก็ต้องโทรเช็คกันก่อนครับ เถ้าแก่ขับเองครับแมคโคร เริ่มต่อครับ โอ้ยังแจ๋วครับ นิ่งมากครับแมคโคร หาควันแทบไม่เจอครับ นี่ก็ตักหน้าดินออกครับ คัดแต่หินสวยๆแดงๆ เน้นๆครับ หินสวยหินแดงอย่างเดียว ใครสนใจหินแดงๆนะครับลูกรังสวยๆนะครับ โทรสั่งมาได้เลยนะครับ ยินดีรับใช้ครับ วันนี้ครับคิวเยอะครับ ดูครับบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับ รถหลายคักครับพี่น้อง นี่ก็ท้ากันครับ ต้องรอนะครับ ฝนตกด้วยครับ ทางก็ลื่นครับ เหลี่ยมไม่ดีก็ติดครับ นั่นดีครับ แล้วละ Isuzu D-Max ติดเรียบร้อย สิไปได้ยูบ่บัดนี้ <laughs> ครับ มาชมกันต่อครับ ใกล้จะเต็มแล้ว พี่น้องนะครับชาว YouTube นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามช่องกอรุ่งเรืองด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ดูนะครับการอัปเดตนะครับ หินคือคักแท้นี่พี่น้อง มาเด้อมาเอาหิน สวยมาก โอ้ย สวยจัดครับ ปานขึ้นเอาขี้หินช่วงนี้ โอ้ยคักขนาดพี่น้องเลย ช่วงนี้ ก็ทำได้แต่วิ่งหินครับ วิ่งหินลูกรังครับ งานดินก็ลงบ่อไม่ได้ครับรถติดลม ก็อาศัยแต่งานหินครับ พอได้ ซื้อปลาทูซื้อมาม่าไปครับแต่ละวัน หากินเป็นวันๆครับช่วงนี้รถดำ รถแมคโคร ครับ เต็มครับ เอาอีกไหม หรือพอแล้ว ขออีกนะครับยังไม่พอใจ โซเฟอร์รถดำครับ ยังไม่พอใจครับ ใส่ไทยเพิ่นเอามา ยัดเข้าไปพี่น้อง เต็มรถ จะขายจะมีอายเอาเงินเพิ่นมันว่า นะครับ จ่ายค่าตักครับ ตามธรรมเนียม รถดำก็วิ่งไปลงขายเอาครับหน้างาน ก็ไกลครับไกลไกลมากครับข้ามอำเภอแล้วครับ นี่ก็มาเอาอยู่อำเภอวานรนิวาสครับไปลงอำเภอวาริชภูมิ ดูครับ ดูดำจะออกตัว มาดูครับบ่อเนืดๆฝนเพิ่งหยุดตก มาดูว่าแรงไหม ไปครับ นิ่มๆครับ โอ้ลั่นครับลั่น เอา ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมครับ โอ้เสียงโคตรจับ โอ้มากแต่เสียงนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดครับ เอา เอาครับเอา เอา เอาเหยียบเลยลูกพี่เอา เบิดครับอาลาดเลยบาทนี่ ไอ้นั่นไหนเนาะวันนี้เนาะเอา อ๋อครับเป็นยังไงครับ มันแหละไม่ได้สีนะบ่บาทนี้เนาะ ไปครับเอา เอาครับ เฮ้ย โอ้ไปได้ครับ เอา ครับไม่เหลือทีนี้ เสร็จครับพี่น้องอาลาดเลยบาทนี้ เสร็จแล้วครับ ฮีโน่เมกาครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสียสังวานเอาแมคโครมาแล้ว งานนี้เสียดากครับ มาแล้ว โอ้ เอ็ดโซกองบ่ โอ้ยเอ็ดโซกองบ่เอ็ดลูกค้าบ่
ลองของลองของ
<laughs>
ลองของ เอามาเถอะแรกเอาเลย
มาครับมาดูครับ ตอนนี้กำลังจะเสียดากแล้ว มาดูเจ้า Mitsubichi แบ็คโฮ120จะมาดันตูด เดี๋ยวรอดูชมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวรอแมคโครมาก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ครับติดตามชมคลิปที่2นะครับกับการดันตูดนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ